สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania ครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วครับผม ก็ถ้าหากไม่ไปกินอาหารที่มันกระตุ้นกรดไหลย้อนนะครับผม พวกอาหารเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดนะครับ ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจหาข้อมูลด้วยตัวเองเพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆครับผม ผมก็เลยค่อนข้างหมกมุ่นอยู่กับกรดไหลย้อนครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเต้าหู้ครับผม พูดถึงเฉพาะเต้าหู้นะ ไม่พูดถึงน้ำเต้าหู้นะ อืม เต้าหู้กับน้ำเต้าหู้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับผม แล้วก็ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับน้ำเต้าหู้ไปแล้ว สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผม เพราะว่าเต้าหู้กับน้ำเต้าหู้เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันมาก มันก็ไม่ใช่เหมือนกันเป๊ะนะ ถึงแม้จะเป็นเต้าหู้เหมือนกันก็ตามครับผม โอเค เรามาดูค่า pH ของเต้าหู้กันก่อนดีกว่าว่าคนเป็นกรดไหลย้อนนะกินได้หรือเปล่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นมีค่าต่ำกว่า เจ็ด แสดงว่าอาหารของเหลวนั้น หรืออ่ะเอาเป็นว่ามีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผมถ้าต่ำกว่า เจ็ด ค่า pH ของเต้าหู้อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ครับผม เจ็ดจุดสอง อาหารส่วนใหญ่จะอยู่ที่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหม แต่เต้าหู้นี่มันขึ้นไปถึง เจ็ดจุดสอง เลย แสดงว่าไม่มีกรด อืม คนสามารถ เอ้ยไม่ใช่ คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ สามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกรดไหลย้อนเลยครับผม อ่ะ อ่า ไหนๆก็นะ ก็จะอธิบายหน่อย เต้าหู้ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นหมายถึงเต้าหู้ธรรมชาตินะ ยังไม่ใช่เต้าหู้ที่ผ่านการผัดผ่านการทำอาหารนะ ยังไม่ใช่เต้าหู้ทอด เต้าหู้ผัด หรือเอาเต้าหู้ไปใส่ซุปกิมจิอะไรอย่างนี้นะ ค่า pH ของมันอ่ะธรรมชาติอ่ะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง แต่ถ้าหากคุณนำไปประกอบอาหารอะไรพวกเนี้ย ดังนั้นอ่ะก็ต้องระวังเรื่องส่วนผสมที่เอาไปประกอบอาหารกับเต้าหู้แหละ จริงๆแล้วเดิมทีอ่ะเต้าหู้อ่ะมันเป็นอาหารอัลคาไลน์อยู่แล้วครับผม อาหารอัลคาไลน์คืออะไร จากที่แบบแบบสั้นๆง่ายๆนะ อาหารอัลคาไลน์อ่ะมันก็คืออาหารที่เป็นด่างครับผม แล้วพูดถึงอาหารที่เป็นกรดใช่ไหม แต่ว่าอาหารอัลคาไลน์คืออาหารที่เป็นด่าง มันคืออาหารที่แบบธรรมชาติที่แบบเป็นไม่มีกรดเลยอะ แบบอาหารธรรมชาติที่แบบยังไม่ผ่านการปรุงรสอะไรเลยอะ อาหารอัลคาไลน์อะ เต้าหู้ก็เป็นหนึ่งในอาหารอัลคาไลน์ที่แบบว่ามันเป็นอาหารด่างอะครับผม กรดหรือด่าง เต้าหู้เป็นด่างนะครับผม คือไม่มี ไม่มีกรดอยู่เลย ถ้าหากแบบยังไม่ได้ผ่านการปรุงอะไรด้วยนะ คือเดิมทีเนี่ยไอ้ค่าเต้าหู้เนี่ยมันก็ค่า pH สูงมากอยู่แล้ว เจ็ดจุดสอง อ่ะ มันเกิน เจ็ด คือมันทะลุ เจ็ด ไปแล้วอ่ะ ดังนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้แน่นอนครับผม แล้วก็ คราวนี้เป็นสรรพคุณของเต้าหู้ละ เต้าหู้เนี่ยมันสามารถทำให้กรดในกระเพาะมีค่ากลายเป็นกลางได้ คือลดความเป็นกรดไม่ให้กรดในกระเพาะมันรวมตัวหนาแน่นเกินไปครับผม ในเว็บต่างประเทศก็แนะนำว่าควรใส่เต้าหู้ไปในมื้ออาหารด้วย เพราะนอกจากช่วยเรื่องกรดไหลย้อนแล้ว มันยังสามารถช่วยเรื่องลดความอ้วนได้ด้วยผม เพราะว่าพลังงานมันค่อนข้างน้อยมาก อ่าที่ผมพูดมานี่มีแหล่งอ้างอิงนะครับผม สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยครับผม จากเว็บ ฟู้ดแฟกต์ ดอท โอ อาร์ จี ครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าถามว่าเต้าหู้กินได้ไหม กินได้แน่นอนครับผม แต่ว่าระวังเรื่อง พวก วัตถุดิบที่นำไปประกอบอาหารเพิ่มเติมครับผม ไอ้เต้าหู้ทอดนี่ก็ ถามว่ากินได้ไหม มันก็กินได้นะ เออ แต่คนเป็นกรดไหลย้อนนี่ควรกินดีไหมเนี่ย ก็เอาเป็นว่า ลองด้วยตัวเองก่อนนะครับผม ถ้ากินแล้วไม่มีอาการก็กินต่อได้ ถ้ากินแล้วมีอาการก็หยุดทันทีครับผม ก็ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ